ประมาณนี้นะครับกดดูก็จะเด้ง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 แบบนี้นะครับสวัสดีครับมาดูวิธีการถอดประกอบฟันปัตตาเลี่ยนรุ่นนี้กันครับ คลายน็อต2ตัวนี้ออกครับ เราจะถอดออกมาลับคมถอดออกมาทำความสะอาดก็จุดนี้ได้เลยครับ ตรงนี้จะมีขาสปริง2ขานะครับหาอะไรเคลียร์ขาสปริงออกมา ปึ๊บ หลุดออกมาง่ายๆตัวนี้ครับ แล้วก็มีสปริงตรงนี้ดึงออกได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ เลื่อนรางสไลด์ถอยหลังมานะครับมันจะมีน็อต2ตัวนี้คลายน็อต2ตัวนี้ออกครับ ถอดตัวนี้ออกมาครับ จากนั้นคลายน็อตรางสไลด์ครับ ตรงนี้มันจะมีบูททองเหลืองอยู่นะ นี่นะครับ แล้วก็เลื่อนรางสไลด์ออกมา เรียบร้อยครับสำหรับวิธีการถอดประกอบ ฟันตัดปัตตาเลี่ยนรุ่นนี้นะครับเราก็ถอดทำความสะอาดเช็ดล้างเติมสารหล่อลื่นหรือจะเอาไปลับคมก็ แล้วแต่เรานะครับ ใส่รางสไลด์เข้าไปนะครับ จากนั้นประกอบตัวนี้ครับ ถ้าเดือยตรงนี้มันขวางอยู่นะครับขยับได้ มันเป็นเดือยลูกเบี้ยวนะครับ ปึ๊บนี่ลักษณะนี้นะครับแล้วก็ขันน็อต2ตัวเข้าไป ใส่สปริงนะครับคว่ำสปริงตรงนี้ลง สปริงจะอยู่ใน ล็อกของมันนะครับแล้วเราก็เอาฝั่งนี้รูตรงนี้ให้สปริงเข้าไปเกี่ยวตรงรูนะครับ ประมาณนี้นะครับกดดูก็จะเด้ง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 แบบนี้นะครับ แล้วก็ประกบฟันฝั่งนี้เข้าไปครับ หมุนน็อตตัวใหญ่ เข้าไปยังไม่ต้องหมุนแน่นนะครับหมุนให้มัน หลวมหลวม แล้วเราก็มาตั้งระยะนะครับให้มันขนานฟันบนกับฟันล่างเนี่ย ให้แนวฟันเนี่ยลองปรับดูนะครับ ให้มันได้ฉากกัน ถ้ามันเบี้ยวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฟันมันจะเบี้ยวนะครับเราก็เคาะ เคาะให้มันได้ฉากกันเราลองปรับดูนะครับ ถ้าเราโอเคแล้วเราก็ล็อกน็อตครับ ค่อยๆล็อกช้าๆ แล้วก็มาดู ยังโอเคไหม แล้วก็ล็อกแน่นเลยครับปึ๊บโอเค โอเค เรียบร้อยครับ